เตรียมวอร์มมือนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาวอร์มและเตรียมประสบการณ์เลยนะครับ หกสาม ได้แต้ม
เหลี่ยมนี้นะครับชินจินะครับ ต่อสามแต้มนะครับ
สาม
เสิร์ฟได้สองแต้มแล้วนะครับ สองต่อสาม
ไม่ดี
เอาแล้วครับ เปลี่ยนส่งครับ
สามสอง
สามต่อสองครับ ได้แต้มต่อมานะครับชิดภูพานครับ
ได้แต้ม
เอาแล้วครับ ขยับหนึ่งแต้มครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับชินจิต่อสามแต้มครับ
สี่ สอง
สี่ต่อสอง ตัดหน้าซ้ายมาครับยังได้อยู่ครับลากเข้าไป ตีหัวตรง ชิดภูพานลากไม่เข้าครับตีหัวหยอด ยังได้อยู่ตักหลังเท้าไปครับ โอ้เขียวเลยครับลูกนี้
ได้แต้ม ห้า สอง
ห้าต่อสองครับห้าสิบ
ได้แต้ม
ได้แต้มต่อเฉย
คู่ที่สองครับคู่นี้นะครับ
เนี่ยถ้าถ้าไม่ใช่แต้มต่อมันก็แต้มแค่สามสองเองใช่ไหมล่ะ
หก สอง
หกต่อสองครับตัดหน้าซ้ายชินจิตักหลังเท้า
หลบหน่อยนะครับหลบหน่อยนะครับ ได้แต้ม
ได้แต้มครับ
หลบให้นักกีฬาท่านด้วยนะครับ
ไปสามสองมาพี่ หนึ่ง
แต้มได้แต้มนะครับคู่ต่อไปเตรียมวอร์มเลยนะครับคู่นี้คู่นี้จบแล้วคู่ต่อไปวอร์มเลยนะครับเพื่อการเสียเวลาวอร์มและเตรียมรางวัลด้วยนะครับได้เตะสนาม
สามสอง สามกุมารไม่ได้เตะนะครับว่าพี่ก้องไม่มานะครับงอนพี่สายครับติดต่อพี่สายไม่ได้ครับแต่พี่สายก็เตะไปแล้วครับ
เจ็ด สอง
เจ็ดต่อสองครับ เสิร์ฟมา จิลากเข้าไปครับแค่ตีหัวหยอดชิดภูพานหลุดครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
พยายามเสือไปหน้าขวาเขา เสือไปใส่ลูกเดียวเมื่อกี้เห็นบ่เลยเขาล็อกได้เง่าเลย
สองเจ็ด
ซักเหรอเห็นบ่ล่ะ
เปลี่ยนส่ง เจ็ด สอง
ผ่านไปสามนาทีครับแต้มไปเจ็ดต่อสองนะครับ ฝั่งนี้ต่อสามแต้มนะครับ ชินจิมง
เปลี่ยนส่ง สองเจ็ด
สองต่อเจ็ดครับตัดหน้าขวาโอ้
สวย
ได้แต้ม
โหลูกนี้
ตัดไปหน้าขวาน่ะ
ขยับแต้มแล้วครับชินจิ
เขาเราแว่งขวาแล้วก็กระแทกไปใส่เขาเราแว่ง
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ด ตัดขวาอีกครับไม่ถึงครับลูกนี้
ไปส่ง
มาครับมาดูเกมเสิร์ฟของชิตภูพานครับ
เจ็ด สาม
เจ็ดต่อสาม ตัดหน้าซ้ายเหมือนกันครับชินจิยังได้อยู่ครับลากห่างครับ แปะข้าม
แปะแดกแปะแดก
เอาขวา อย่างหน้าอยู่ครับชิตภูพานแปะซ้ายแก้มาครับชินจิ ลำเลียงเข้าไปใหม่ครับหม่งหลอกหน้าซ้ายครับลูกนี้
ลากเข้าไปตีหัวเอา
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ดครับ จี้ไปครับเปิดหัว หัว หัว
เปลี่ยนส่ง
โอ้แน่นอนเนี่ยหัวสามเกียร์เลย
เจ็ด สาม
เจ็ดต่อสามครับเกมเสิร์ฟชิตภูพานจี้ซ้ายมาจิเปิดหัว ลากเข้าไปครับห่างก็หยอดเอาชิตภูพานลั่นขวามาครับชินจิ ยังจับได้ครับลูกนี้ ปาดไม่ข้ามครับลูกนี้
ใจเย็นๆ
สามเจ็ด
สามต่อเจ็ดครับ
ไป
เอาชิดภูพานมุดเอาหัวครับมงข้ามหัวไม่ข้ามน้ำหนักไม่พอครับลูกนี้จิจิลากเข้าไป เอามงไปตรงหัวชิดภูพานเล่นลูกจังหวะสองเลยไม่ข้าไม่ผ่านครับชินจิหยอดชิดภูพานสวน
ดีดีดี
เอาไหมครับ
ไม่มีลูกขาได้ยันเฉย
มงโอ้โหสุดหัวแล้วลูกนี้
เปลี่ยนส่ง ได้แต้มได้แต้ม
ขาว่าตายใจหัว
ขยับแต้มแล้วครับตอนนี้
สี่เจ็ด
สี่ต่อเจ็ด ตัดขวามุดเอาหัว
สวย ซักแล้วนะ
ทันยังทันอยู่ครับ
ผมยังผมยัง
โอ้โหผิดเหลี่ยมแล้ว
เปลี่ยนส่ง เอ่อเดี๋ยว อ่าเกมเกมมาหาลุงหน่อยเกม เกมครับมาหาลุงหน่อยเร็ว เจ็ดสี่
อ่าเกมเสิร์ฟของชิดภูพานครับเจ็ดต่อสี่ ขยับมุมกล้องนิดนึง ที่นั่งก่อน
เตะส่ง สี่ เจ็ด
สี่ต่อเจ็ดครับตัดขวาไปครับเปิดเอาหัวไปข้างหลังแล้วไม่มาครับ
ได้แต้ม
จะอีตัดขวา
ได้อีกหนึ่งแต้มครับ
ติดตัดหนักว่าเลยเดี๋ยวมาทางขวาอีก
ห้าเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับตัดหน้าขวาอีกครับ โรยขึ้นมาครับไม่ข้าไม่เข้าไม่เข้าครับลูกนี้
ง่ายลากเข้าไป
เอาครับชิจิตจับได้ หยอดไม่ข้ามครับไม่ได้แต้มครับลูกนี้
เจ็ด ห้า
เจ็ดต่อห้าครับ
อาปาเหมือนเนี่ยผมรับเนี่ยอาปา
ไม่ข้ามครับลูกนี้
จะเรียนท่ายากจะเรียนท่ายากลากตีหัวเอา
ชินภูพานได้แต้มครับ
เล่นท่ายาก
แปด ห้า
แปดต่อห้าครับ แทงขวามาครับ ชินจิ ล้นไปแล้วครับชิดภูพานลั่นมาครับชินจิเอาใหม่ครับ ลงมุมครับ
ลากตีหัวมา
ห้าแปด
ห้าต่อแปดครับ ลากเข้ามาครับตีหัว
แปดห้า ลงมาครับ ได้แต้ม
ชินภูพานได้แต้มครับเป็นเก้าต่อห้าครับ สวัสดีครับแอดมินถ้าเจอพี่
ผู้
พี่
ไม่หลบไม่สามารถก้านคอ
พี่วนิช
อนุญาต
รบกวนบอกเขาให้หน่อยครับ พี่วนิชไหนเนาะครับ ตักรองเท้าขึ้นมาครับชิจิ ลำเลียงเข้าไปตีหัว พี่วนิชคนไหนเนาะสอนรามนะครับว่าผมรออยู่ ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ห้าเก้า
ลองพิมพ์มาอีกทีได้ไหมครับพี่วนิช
ยังไม่ยังแล้ว
ไม่คุ้นชื่อเลยครับ ตักรองเท้า ยังได้อยู่แปะแก้ไปครับชิดประพันธ์เปิดหัว สั้นแบ็คเลยครับไม่ข้ามครับลูกนี้ เอาละครับชินจิขยับแต้มครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วก้านคอแล้วเตะลงมาอนุญาตนะครับ อนุญาตอนุญาต เดี๋ยวมีติ๊บเพิ่มให้ครับ
โอ้ได้แต้มนี่นะมุมนั่นทั้งนั้นเลยเนาะ
เอาติ๊บจากเพลงลาดกระบังได้เลยนะครับ หกเก้า
หกต่อเก้าครับตัดหน้าขวาไม่ข้ามครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
ไว้ล็อกไว้
เก้าหก
ที่เคยเตะครับพี่สาย
ได้แต้ม
พี่วณิชที่เคยเตะครับพี่สาย เดี๋ยวผมต้องถามชิดภูพานให้ครับเพราะผมไม่รู้จักฮะ
สิบต่อหก
สิบต่อหกครับ ลากเข้าไปครับตีหัวหลอก
เปลี่ยนส่ง หกต่อสิบ
หกต่อสิบครับ ตีหน้าซ้ายไป ชิดภูพานลากเข้ามาครับเขียว ชินจิเปิดหัว เอาครับหันซันแบ็กโอ้โหครับ
ได้แต้ม
เป็นผลครับลูกนี้
เจ็ดต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบครับจี้ซ้ายไปครับ ชิดภูพานมาได้ไหม
ระวังระวังระวัง
ต้องแก้ไขครับแก้ไขหัวมาครับ ชินจิลากเข้าไปใหม่ ตีหัวหยอดโอ้โหชิดภูพาน
ได้แต้ม
ช้อนลูกไม่ได้ครับ
แปดต่อสิบ
แปดต่อสิบครับ ตัดขวาไปก็เปิดหัว
หัวแล้วหัวแล้วหัวแล้ว
หยอดครับตรงนี้ โอ
เปลี่ยนส่ง
้ยหลุดแต่ก็รับโดนตัวนะครับ
เกมที่สองนะครับ
ก็เกมสิบสองนะครับอีกสองแต้มเกมนะฝั่งนู้น
สิบต่อแปด
สิบต่อแปดครับ ตัดหน้าซ้ายมาชินจิเปิดหัว ลากเข้าไป โอ้โห ปาดก็ไม่โดนเนอะ
ได้แต้ม
เอาครับขึ้นแท่นไปแล้วครับชิดภูพาน
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับ สิบเอ็ดต่อแปด
หยอดหน้าซ้ายมาครับ ชินจิ โอ้โห ถีบไปข้างหลังครับ
เปลี่ยนส่ง
เกมเสิร์ฟของชินจิครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ ตัดขวาไปครับชิดเปิดหัว อาทางจะหันซันแบ็กแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับ
กีฬาพร้อมการเดินเกม สิบเอ็ด ต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ตีขวามาครับชินจิลากเข้าไป ตีหัวหลอกเอาหน้าขวาครับเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง แปดต่อสิบเอ็ด
ขึ้นซันแบ็กครับโอ้โห
สมัยก่อนไม่มี YouTube นะครับ ดูจนรอบชิตภูพานนะครับสมัยก่อน
เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สามครับ
สิบเอ็ด ต่อแปด
แล้วก็เกมสิบสองครับ สิบเอ็ดต่อแปด ตัดหน้าซ้ายมาครับชินจิเปิดหัว ลากเข้าไป เขียวครับ
แปดต่อสิบเอ็ด เปลี่ยนส่ง
เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สี่ครับ
สิบเอ็ดต่อ
ภูพาน
แปด
สิบเอ็ดต่อแปด ตัดหน้าซ้ายมาเอาครับดูลูกสองครับห่างนิดนึงครับตีหัวชิดภูพานจับได้ครับเอาแล้วครับโอ้ถอยหลังเข้าไปห่างไหม โยงหลังมาชินจิโอ้ยเปิดลูกหลุดตัวครับเกมไปครับ
มารับเงินรางวัลด้วยนะครับ
ชิดภูพานครับ ชนะไปสิบสองต่อแปดครับ